สวัสดีครับ ปากช่องแลนด์นะครับ วันนี้เราพามาชมที่ดินอีกหนึ่งแปลง เป็นที่ดินไซส์เล็กนะครับ เนื้อที่ สองร้อยเก้า ตารางวา อยู่ในทำเลของ ตำบลขนงพระนะครับ ไม่ไกลจากตัวโบนันซ่าเขาใหญ่ ไม่ไกลจากตัว ธนรัตน์กมสิบห้านะครับ วิ่งเข้ามาก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีถึงแปลง นะครับ ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ เมตร ลึกประมาณสัก สี่สิบ นะครับ ฝั่งตรงข้ามมีบ้านพักต่างอากาศอยู่หนึ่งหลังนะครับ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ ลักษณะที่ดินนะครับ เรามาดูเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ เนื้อที่ สองร้อยเก้า ตารางวานะครับ อันนี้คือถนนที่ปากซอยที่เลี้ยวเข้าหาแปลงนะครับ ก็ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฟาร์มโชคชัยสี่นะครับ แต่ถนนที่เขาแปลงเนี่ยยังเป็นถนน หินคลุกอยู่นะครับ เป็นถนนพระราชจำยอม ที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการซื้อเก็บหรือไว้ทำพูลวิลล่าทำบ้านพักตากอากาศก็ได้นะครับ เข้าง่ายออกสะดวกนะครับ ตัวที่ดินหน้ากว้างประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะครับ ความลึกก็อยู่ประมาณสัก สี่สิบ เมตรนะครับ เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ ในเรื่องของราคาผมแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปชมราคากัน ก็ลองติดต่อทีมงานปากช่องแลนด์เข้ามาได้ที่เบอร์ท้ายคลิปนะครับ อยากชมแปลงเราสามารถที่จะส่งพิกัดให้ได้นะครับ แปลงนี้สามารถขอพิกัดได้เลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อี พี นี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ไว้ค่อยเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ